เราจะมาพูดถึง 10 plural nouns rules นะคะ ก็คือว่าเป็นคำการเปลี่ยนคำเอกพจน์นะคะคำนามเอกพจน์ให้เป็นคำนามพหูพจน์นะคะ ก็คือคำนามเอกพจน์ก็คือเป็นคำนามที่ไว้ใช้เรียกสิ่งเดียวนะคะ อย่างเดียวนะคะ อย่างเช่น cat a cat เนี่ยแมวหนึ่งตัวนะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นคำนามเอกพจน์ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแมวหลายตัวคือ 2 ตัวขึ้นไปนะคะ two cat นะคะ เราจะไม่ได้ใช้เป็น cat cat เฉยๆแล้วนะคะ ทีนี้ไปดูกฎกันเลยค่ะ มันจะมี 10 ข้อด้วยกันนะคะ คือคำนามส่วนใหญ่เนี่ย ข้อที่ 1 นะคะ คำนามส่วนใหญ่อะมันจะเราจะใช้วิธีการเติม s นะคะ คำนามส่วนใหญ่นะคะ เราจะเติม s นะคะ จะเปลี่ยนเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์โดยการเติม s นะคะ แค่เติม s ไปข้างหลังคำนามนั้นๆเองนะคะ ก็จะกลายเป็น plural noun แล้วนะคะ อย่างเช่นอะไรนะคะ ก็คืออย่างเช่น book นะคะ ถ้าเกิดหนังสือ book คือหนังสือนะคะ หนังสือหนึ่งเล่มเนี่ย เราก็จะใช้เป็น a book หรือว่า one book อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพหูพจน์นะคะ เราจะเติม s ลงไปนะคะ กลายเป็น two สมมุตินะคะ two books นะคะ หนังสือ 2 เล่มนะคะ ก็คือจะเป็นการเติม s ลงไปนะคะ ตัวอย่างต่อไปก็คืออย่างเช่น student นะคะ student ที่แปลว่านักเรียนนะคะ ถ้า 1 คน 1 สิ่งก็จะเป็นหนึ่งคนนะคะ ก็คือจะใช้ student อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็น student หลายคนนะคะ เราก็จะเติม s นะคะ ก็คือแค่เติม s ลงไปนะคะ หรือว่าจะเป็น egg นะคะ egg ที่แปลว่าไข่นะคะ ถ้าเป็นพหูพจน์นะคะ เราก็จะเติม s ลงไปแค่นั้นนะคะ หรือว่าอย่าง cat นะคะ ที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างไปนะคะ ก็คือ cat เติม s นะคะ แล้วก็ car นี้ car เติม s นะคะ ง่ายมากเลยนะคะ คือคำนามส่วนใหญ่เนี่ย เราจะแค่เติม s ไปนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีกฎอื่นๆอีกนะคะ อย่างเช่นข้อ 2 นะคะ คือคำนามนะคะ คือขอใช้ตัวย่อเป็นตัว n จุดนะคะ คำนามที่ลงท้ายนะคะ ลงท้ายด้วย ch นะคะ sh นะคะ ss s นะคะ แล้วก็ z นะคะ หรือว่าตัว x นะคะ เราจะไม่ได้เติม s อย่างเดียวแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะเติมนะคะ es นะคะ หลังคำนามนั้นๆนะคะ อย่างเช่นว่า bus นะคะ bus นะคะ ถ้าเป็นพหูพจน์นะคะ มันก็จะกลายเป็น B U S แล้วก็เติม es นะคะ คือสิ่งที่สังเกตก็คือว่าตัว s ใช่ไหมคะ มันมีตัว s เนี้ยนะคะ ถ้าเกิดคำนามที่ลงท้ายด้วยตัว ch sh ss นะคะ s z หรือว่า x นะคะ หรือว่าอย่างเช่น box นะคะ box นะคะ ลงท้ายด้วยตัว x ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะคะ เราก็จะต้องเป็นเติม es นะคะ ออกเสียงว่า boxes นะคะ boxes หรือว่าคำนี้นะคะ watch นะคะ ที่แปลว่านาฬิกานะคะ ตัวนี้นะคะ ch นะคะ ลงท้ายด้วย ch เพราะฉะนั้นนะคะ ก็จะเติม es นะคะ ก็คือเป็น watches นะคะ ทีนี้ข้อ 3 นะคะ เอากฎข้อที่ 1 นะคะ คือเติม s นะคะ หลังคำนามนั้นๆได้เลยนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือเติม es นะคะ หลังคำนามที่ลงท้ายด้วย ch sh ss นะคะ s x หรือว่า z นะคะ ข้อที่ 3 เนี่ยคือคำนามนะคะ noun ที่ลงท้ายด้วย y นะคะ ลงท้ายด้วย y แต่นะคะ มันจะมีนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าหน้า y เนี่ยเป็นพยัญชนะนะคะด้วยนะคะ ถ้าหน้า y เป็นพยัญชนะด้วยนะคะ เราจะเปลี่ยน โอ้โห condition เยอะนะคะ ก็เปลี่ยน y เป็น i นะคะ แล้วเติม es นะคะ คืออย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างจะได้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ อย่างเช่นคำนี้นะคะ enemy นะคะ คือเขาบอกว่าอะไรคะ ลงท้ายด้วย y อ่ะถูกต้องนะคะ หน้า y เป็นพยัญชนะ พยัญชนะคืออะไรคะ คือตัวที่ไม่ใช่สระ สระในภาษาอังกฤษคือ a e i o u ใช่ไหมคะ ก็คือตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ a e i o u ในที่นี้คือตัว m นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะ enemies นะคะ enemies เปลี่ยน y เป็น i นะคะ แล้วก็เติม es นะคะ หรือว่าตัวนี้นะคะ คือลงท้ายด้วย y ใช่ไหมคะ แล้วก็หน้า y เป็นพยัญชนะคือตัว d นะคะ เราก็จะเปลี่ยน y เป็น i นะคะ แล้วก็เติม es นะคะ หรือว่าคำนี้นะคะ country นะคะ ที่แปลว่าประเทศนะคะ ลงท้ายด้วย y ใช่ไหมคะ หน้า y เป็นพยัญชนะคือตัว r นะคะ ก็คือเปลี่ยน เปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม es นะคะนี่คือข้อที่ 3 นะคะ ทีนี้ไปดูข้อที่ 4 ค่ะ จะยังเป็นคำนามที่ลงท้ายด้วย y อยู่นะคะ ลงท้ายด้วย y แต่ว่าถ้านะคะ เมื่อกี้หน้า y เป็นพยัญชนะใช่ไหมคะ แต่นี้ถ้าเกิดว่าหน้า y เป็นสระนะคะ ถ้าหน้า y เป็นสระเนี่ย เราจะแค่เติม s เติม s ที่หลังคำคำนั้นเลยเองนะคะ อย่างเช่น d a y day นะคะ ลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นตัว a a คือสระใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เป็นเติม s เฉยๆนะคะ คือเราจะไม่เปลี่ยน y เป็น i นะคะ เราก็เติม es หรือว่า key อย่างนี้นะคะ ลงท้ายด้วย y หน้า y เป็น e นะคะ ก็จะแค่เติม s ลงไปนะคะ หรือว่า monkey นะคะ ลิงนะคะ หน้าลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นสระนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะแค่เติม s ลงไปเท่านั้นเองนะคะ โอเค นี่คือ 4 ข้อแล้วนะคะ ไปดูที่ข้อ 5 นะคะ กฎข้อที่ 5 อ้าว ไม่เกี่ยวกับ y ละ ทีนี้เป็นคำนามที่ลงท้ายด้วย f หรือว่า fe นะคะ f หรือ fe นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นคำนามที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe นะคะ เราจะเอา f หรือ fe เนี่ยออกนะคะ ตัด f หรือ fe ออกเลยนะคะ แล้วก็เติม แล้วเติม ves แทนนะคะ เอา f หรือ fe ออกนะคะ แล้วก็เติม ves แทนนะคะ อย่างเช่น f wife อย่างนี้นะคะ ลงท้ายด้วย fe ใช่ไหมคะ ก็คือเราก็จะเอาตัว fe ออกนะคะ แล้วก็เติม ves นะคะ เป็น wife อย่างนี้นะคะ แล้วก็คำนี้นะคะ leaf อย่างนี้นะคะ ถ้าเราก็คือเอาตัว f ออกนะคะ กลายเป็น แล้วก็เปลี่ยน เอาออกปุ๊บ แล้วก็เติม ves แทนนะคะ เป็น leaves อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมียกตัวอย่างอีกคำหนึ่งนะคะ อย่างเช่น knife นะคะ ที่แปลว่ามีดนะคะ เอา fe ออกนะคะ แล้วก็เติม ves แทนนะคะ เป็น knives นะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่า5ข้อแล้วครึ่งทางแล้วนะคะ แต่ว่าในข้อที่ 6 เนี่ย เรายังจะอยู่ที่ตัว f อยู่นะคะ เพียงแต่ว่าคำนามที่เป็นคำนามที่ลงท้ายด้วย ff นะคะ ลงท้ายด้วย ff และหน้า ff เนี่ย และหน้า f เนี่ย เดี๋ยวนะคะ เป็นคำนามที่ลงท้ายด้วย ff นะคะ หรือนะคะ หรือลงท้ายด้วย f เฉยๆ แต่ว่าหน้า f เนี่ยเป็นสระนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคำพวกนี้อย่างเช่นนะคะ อันนี้เราจะเติม s อย่างเดียว เติม s อย่างเดียวนะคะ ก็คืออย่างเช่นแบบว่า roof นะคะ คือลงท้ายด้วย f ใช่ไหมคะ แล้วก็หน้า f เป็นสระเนี่ย เราก็จะแค่เติม s เท่านั้นเองนะคะ เป็น roofs นะคะ แล้วก็อย่างเช่น believe นะคะ ก็จะกลายเป็น believe เติม s เฉยๆนะคะ เพราะว่าลงท้ายด้วย f แล้วก็หน้า f เป็นสระนะคะ หรือว่า cliff นะคะ cliff ลงท้ายด้วย ff นะคะ เราก็จะเติม s ไปได้เลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นข้อที่ 7 นะคะ ก็คือเอาสรุปนะคะมาถึงอันแรกเนี่ยคือคำนามส่วนใหญ่นะคะคำนามทั่วไปเนี่ยเราจะแค่เติม s อันที่ 2 คำนามที่ลงท้ายด้วยพวก ch sh ss พวกเป็นแบบสื่อทั้งหลายเนี่ยนะคะ ก็คือแบบพวก x z อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเติม es ลงไปนะคะ อันที่ 3 นะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับตัว y นะคะ ซึ่ง y เนี่ยมี 2 อันนะคะ ก็คือข้อ 3 เนี่ย y คือลงท้ายด้วย y แต่หน้า y เป็นพยัญชนะนะคะ เราก็จะเปลี่ยน y เป็น i เราก็เติม es นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าหน้า y เนี่ยข้อที่ 4 นะคะ เป็นสระเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเราก็จะแค่เติม s เฉยๆนะคะ แล้วก็ต่อไปข้อที่ 5 เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ f หรือว่า fe นะคะ คือเราตัด f หรือ fe ออกเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นแล้วก็เติม ves ไปแทนนะคะ ส่วนข้อที่ 6 ก็คือถ้าเกิดลงท้ายด้วย ff นะคะ หรือว่าถ้าเกิดลงท้ายด้วย f ตัวเดียว แต่ว่าหน้า f เป็นสระเนี่ย เราก็มักจะเติม s นะคะ แต่ว่าแค่เติม s เฉยๆ แต่ว่ามันก็จะไม่ใช่ทั้งหมดไปนะคะ บางทีมันก็จะมีกรณียกเว้นนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปในข้อที่ 7 เนี่ยเราจะพูดถึงถ้าเกิดว่าคำนามที่ลงท้ายด้วยตัว O ตัว O แล้วนะคะ แล้วก็หน้า O เนี่ยเป็นพยัญชนะนะคะ พยัญชนะคือที่ไม่ใช่ A E I O U นะคะอย่างเช่นคำเราจะทำยังไงคะเราก็จะเติม Es นะคะ เราจะเติม es ลงไปนะคะ อย่างเช่นนะคะ hero นี้นะคะ คือลงท้ายด้วย o นะคะ แล้วหน้า o เป็นพยัญชนะคือตัว r นะคะ เราก็จะเติม es ไปได้เลยนะคะ heroes นี้นะคะ หรือว่า potato นะคะ potato นะคะ ลงท้ายด้วย o นะคะ หน้า o เป็นพยัญชนะคือตัว t นะคะ ก็จะเป็น potatoes แล้วก็เติม es นะคะ หรือว่า tomato นะคะ tomato นะคะ ลงท้ายด้วย o หน้า o คือพยัญชนะนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเติม es ไปได้เลยค่ะ ทีนี้ข้อที่ 8 นะคะ จะยังอยู่ที่ตัว o นะคะ ข้อที่ 8 คำนามที่ลงท้ายด้วย o นะคะ แต่ว่าหน้า o เนี่ยเป็นสระนะคะ หน้า o เป็นสระ เราก็จะแค่เติม s เฉยๆนะคะ อย่างเช่นนะคะ radio นะคะ เราก็จะลงท้ายด้วย o ใช่ไหมคะ หน้า o เป็นตัว i คือเป็นสระนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแค่เติม s เฉยๆนะคะ หรือว่า bamboo นะคะ ลงท้ายด้วย o หน้า o เป็นสระนะคะ เราก็จะเติม s เฉยๆนะคะ หรือว่า zoo นะคะ ก็คือลงท้ายด้วย o นะคะ หน้า o เป็นสระนะคะ เพราะฉะนั้นแค่เติม s เฉยๆนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 9 นะคะ กฎข้อที่ 9 คือคำนามที่ผิดปกตินะคะ คำนามที่ไม่ปกตินะคะ จะเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ จะเปลี่ยนรูปเลยนะคะ จะไม่ใช่แบบเติม s เติม es อะไรแล้วนะคะ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่น man นะคะ ที่แปลว่าผู้ชายนะคะ ก็จะกลายเป็น men ทันที ถ้าเกิดเป็นพหูพจน์นะคะ หรือว่า ox อย่างนี้นะคะ ก็คือจะเป็น oxen อย่างนี้เลยนะคะ หรือว่า child child นะคะ ที่แปลว่าเด็กๆ เนี่ย ถ้าเกิดหลายคนก็อาจกลายเป็น children เลยนะคะ คือเปลี่ยนกฎเลยนะคะ ไม่ได้อยู่ในที่ตัว s หรือ ss อีกแล้วนะคะ หรือว่า foot นะคะ ก็กลายเป็น feet อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนรูปไปเลย ถามว่า อ้าว แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ อ๋อ ก็ต้องจำเอาค่ะอันนี้นะคะ เราก็จะต้องคอยศึกษา แล้วก็ส่วนใหญ่มันก็จะมีที่ใช้อยู่ก็จะแบบไม่ได้เยอะมากนะคะ เราก็จะเห็นกันอยู่บ่อยก็จะเป็นคำประมาณนี้นะคะ เราก็จะต้องใช้ประสบการณ์ในการดูเอานะคะ ก็ต้องจำกันไปนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ แต่ถามว่ามันเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ข้อสุดท้ายเนี่ยคือคำนามบางคำเนี่ย จะไม่เปลี่ยนรูปนะคะ จะไม่เปลี่ยนรูป เมื่อกี้เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ อันนี้คือจะไม่เปลี่ยนรูปไม่ว่าจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นะคะ ก็คือยังใช้ตัวเดิมอยู่นะคะ อย่างเช่น fruit นะคะ ที่แปลว่าผลไม้เป็นพหูพจน์นะคะ ก็ยังเป็น fruit เหมือนเดิมนะคะ หรือว่า fish ที่แปลว่าปลาเนี่ยนะคะ ก็จะใช้ fish เหมือนเดิม หรือ deer นะคะ ที่แปลว่ากวางนะคะ ก็จะเป็น deer เหมือนเดิมนะคะ หรือว่า trousers นะคะ กางเกงนะคะ ก็เป็นมันมีเติม s นะคะ ก็คือยังเป็น trousers เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นะคะ ก็ แถมให้อีกคำหนึ่งแล้วกันนะคะ ที่ใช้บ่อยที่เราพบบ่อยก็คือ sheep นะคะ ที่แปลว่าแกะเนี่ย ก็คือจะใช้คงรูปเดิมนะคะ ก็หวังว่า หมดแล้วนะคะ 10 ข้อนะคะสำหรับ กฎสำหรับการเปลี่ยนเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์นะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ ยังไงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณมากเลยค่ะ